สเต็กเลยอะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงนะคะ วันนี้เราจะมา reaction เพลงของศิลปินที่เราไม่เคยฟังเพลงเขาเลยค่ะ นั่นก็คือ NTC Youngwerkk นะคะ คือมีคนขอนะเข้ามาเยอะแล้วนะก็รู้สึกแบบ เฮ้ย คือต้องพูดก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมานัดฟังเพลงน้อยมาก แทบจะฟังเพลงใน playlist เก่าทั้งหมดเลย ด้วยความที่ทั้งเรียนหนักแล้วก็แอบอยากทำ reaction แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีอะมันเลยกลายเป็นว่าเราดองเพลงอะเนาะ ตอนนี้เลยตื่นเต้นมากเพราะว่ามีทุกคนบอกว่า เฮ้ยเขาเท่มาก สไตล์เขาเท่มากแล้วแบบ มันก็ต้องมาแล้ววะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไป reaction กันเลยกับเพลง Goat NTC Youngwerkk ค่ะหนึ่งสองสามคนนี้ใช่ไหมคะ Youngwerkk โอ้ถักผมด้วย
Oscar on this motherfucker.
ยังดูเด็กอยู่เลยนะคะจริงๆหนูน่าคิดไปเอง
Uh, yeah. On God I'ma show ว่าทุกสิ่งที่กูทำนั้น you need just can't do that yeah. Man you know I gotta go และกูจะไม่หันหลังกลับไปมองที่ที่กู came yeah. All these kids they call me what go ทุกสิ่งที่ทำมันเริ่มมาจากกูเอง Stay tuned y'all just let me blow กูบอกไปแล้วว่า I'm finna prove that uh, yeah.
โอ้
On
โอ้โอ้ได้เลยอ่ะ เอาจริง ได้เลยอ่ะโอ้เสียงเสียงเท่มากเลย beat คือดีมากเลยอ่ะ คือแค่ขึ้น beat ก็คือชอบ beat แล้วอ่ะ
Stay tuned y'all just let me blow กูบอกไปแล้วว่า I'm finna prove that uh, yeah. On God I'ma show ว่าทุกสิ่งที่กูทำนั้น you need just can't do that yeah. Man you know I gotta go และกูจะไม่หันหลังกลับไปมองที่ที่กู came yeah.
โอ้
All these kids they call me what go ทุกสิ่งที่ทำมันเริ่มมาจากกูเอง
ที่ที่กูเค็ม
Stay tuned y'all just let me blow กูบอกไปแล้วว่า I'm finna prove that ay. I'm about to going to the top no one can stop me พวกมึงยังคง funny as fuck while I'm too blaze G twenty-four seven ไม่มีพัก while y'all too hate at me
เท่ ว่ะ
Spend all that money ให้กับคนที่รัก ay bro fuck that free I gotta go bro I gotta go ไม่มีทางจะลง ตอนที่ไม่มีอะไรสักอย่างทำให้ข้างหลังกูไม่มีใครสักคน
โอ้เข้ากับ beat เลยอ่ะ
มึงรู้ I'm about that money I be chase the money โทษแต่กูจะไม่จน And fuck what you thought we believe ใช้ชีวิตเหมือนนกฮูก in my zone uh, Greatest of all Time yeah that is me เห็นว่าพวกมึงนั้นสมสาร I'm blessed G กูรอเวลานี้มานมนาน
โอ้ งานดีเฉย
feel like I'm free Miss my dog อยู่ในวันวันแจ้ง rest in peace bro I'm gotta มา show ว่าทุกสิ่งที่กูทำนั้น you just can't do that yeah. Man you know I gotta go และกูจะไม่หันหลังกลับไปมองที่ที่กู came yeah. All these kids they call me what go ทุกสิ่งที่ทำมันเริ่มมาจากกูเอง
ฮุกสุด
Stay tuned y'all just let me blow กูบอกไปแล้วว่า I'm finna prove that uh. I'm gotta มา show ว่าทุกสิ่งที่กูทำนั้น you just can't do that yeah. Man you know I gotta go และกูจะไม่หันหลังกลับไปมองที่ที่กู came yeah. All these kids they call me what go ทุกสิ่งที่ทำมันเริ่มมาจากกูเอง Stay tuned y'all just let me blow กูบอกไปแล้วว่า I'm finna prove that yeah. Yeah. Oscar on this motherfucker.
เขาอยู่ดาวเหรอคะ เท่ จบแล้วเหรอ สองนาทีสี่สิบ เท่มากเลยอะ น่าจะหาฮุกอีกทีหนึ่งคือฮุกเท่มาก
Uh, yeah. I'm gotta มา show ว่าทุกสิ่งที่กูทำนั้น you just can't do that yeah. Man you know I gotta go และกูจะไม่หันหลังกลับไปมองที่ที่กู came yeah.
บีทกับเสียงคือโคตรเข้า
All these kids they call me what go ทุกสิ่งที่ทำมันเริ่มมาจากกูเอง Stay tuned y'all just let me blow กูบอกไปแล้วว่า I'm finna prove that uh.
ต่อให้นัทเจอเสียงเขาใน track อื่นนัทก็จะจำเสียงเขาได้
I'm about to going to the top no one can stop me
เนี่ยชอบ verse นี้มาก
พวกมึงยังคง funny as fuck while I'm too blessed G twenty-four seven ไม่มีพัก while y'all too hate at me มานมนาน feel like I'm free Miss my dog อยู่ในวันวันแจ้ง rest in peace bro I'm gotta มา
อ่า
show ว่าทุก สิ่งที่กูทำนั้น you just can't do that yeah.
you lose your dog.
Man you know I gotta go และกูจะไม่หันหลังกลับไปมองที่ที่กู came yeah. All these kids they call me what go ทุกสิ่งที่ทำมันเริ่มมาจากกูเอง Stay tuned y'all just let me blow กูบอกไปแล้วว่า I'm finna prove that uh. I'm gotta มา
คือตอนแรกคิดว่าเอ้ย ถ้ามัน trap น่าจะเดือดแน่เลย แล้วน่ะคือนัทเป็นคนที่เอาตรงๆเลยฟัง trap น้อย แต่อันนี้คือแบบ สเต็กเลยอ่ะ เอ้ยสเต็ก ชอบชอบอันนี้คือชอบ ก็คือเป็น trap ที่เราเลือกแล้วมันก็แบบดีอะสุดเลยนี่คือเหตุผลที่นัทมาทำย้อน reaction ของเขาเพราะว่านัทจะฟังเพลงใหม่ของเขานั้นก็อยากรู้เพลงแรกๆที่เขาแบบปล่อยออกมาอะไรเงี้ยมันจะได้รู้จักกันก่อน ชอบ hook มากอะ On God I'm show ทุกสิ่งที่กูทำแบบมีแค่กูที่ทำได้อะแล้วกูก็จะไปต่อไม่หันหลังกลับไปที่ที่กูเคลมคำตรงเมื่อกี้แบบชอบ All these kids they call me what goat Okay he is the goat twenty-four seven ไม่มีพัก Why you can hate me อุ้ยเห็นไหมเหมือนจำเมโลดี้ได้เลยอะคือติดหูมากตอนนี้คือฮุกติดอยู่ในหูแล้ว คือตอนแรกเปิดมาแล้วคือแบบน่ารักจังเลย แบบดูน่ารักมากเลยอะดีมากเลยค่ะที่กลับมาฟังเพลงนี้ก่อน แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องรอเพลงนี้นานมากๆด้วยนะคะ อย่างดีเลยอะคือแบบร่างกายโหยหา stage มาก อยากเห็นเพลงพวกนี้อยู่บน stage เล่นบนเล่นในผับเล่นอะไรอย่างเงี้ย น้องน้องเขาอายุถึงเล่นในผับยังนะ ดีมากค่ะ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยค่ะ จะได้อยู่ฟังเพลงด้วยกันเป็นนานๆเนอะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย